สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ทางร้าน Vape69TH นะคะ ร้านที่จำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าไทย100%นะคะ วันนี้ทางร้านจะมารีวิวตัว vinci air กันด้วยแล้วกันนะคะ ตัว 30 วัตต์นะคะ ตัวน้องสุดของเพื่อนเลยนะคะ ในค่ายของ Vinci กันด้วย วันนี้นะคะเราจะมารีวิวแบบเปิดกล่องให้ลูกค้าได้ดูนะคะ แล้วก็รีวิวพร้อมสูบนะคะ แบบควันแบบท่วมๆกันเลยแล้วกันนะคะ ในตัววัตต์น้อยตัวนี้นะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันนะคะ ว่าในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ เปิดกล่องออกมานะคะ อันดับแรกเลยที่เราเห็นก็คือจะเป็นตัวเครื่อง vinci air นะคะ ขนาดเล็กพอมือนะคะ อยู่บนโฟมของเขานะคะ ที่มีการกระแทกอย่างดีเลยนะคะ พออยู่ใต้โฟมไปลูกค้าดึงออกนะคะ ก็จะเจอเป็นกล่องนะคะ ที่บรรจุไปด้วยสายชาร์จ USB 2.0 นะคะ อีกข้างหนึ่งจะเป็น Micro USB ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ตามด้วยคอยนะคะ 0.61 ตัวนะคะ แล้วก็ 1.01 ตัวนะคะ แล้วก็ตามไปด้วย User Manual นะคะ 1 เล่มด้วยกันนะคะ ส่วนคอมการ์ดเครื่องนี้ยังไม่ได้ให้มานะคะ โอเคนะคะ เปิดกล่องกันไปเรียบร้อยแล้ว เรามาดู ข้างนอกของกล่องกันดูบ้างย้อนดูหน่อยนะคะ ข้างนอกของกล่องนะคะ ด้านหน้า ก็มีการบอกเครื่องอะไรเรียบร้อยนะคะ ว่าแบตเตอรี่ขนาดเท่าไหร่นะคะ มีการใช้ชิปจีนนะคะ แล้วก็มีสีนะคะ ที่เป็นวงกลมตรงนี้คือเป็นสีของเขานะคะ สีตัวที่เอามาให้ดูก็จะเป็น Aurora Blue นะคะ ก็เป็นสีตัวนี้นั่นเองนะคะ ออกสีน้ำเงินนะคะ โอเคเนาะ วันนี้ที่มาสูบให้ดูนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นี่แหละ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรมากนะคะ contact การติดต่อ Twitter Instagram Facebook YouTube อยู่ด้านข้างกล่องของเขาเลยนะคะ กับทางค่ายบูบูนะคะ สแกนเครื่องแท้เครื่องปลอมได้นะคะ ขูดด้านหลังอย่างเช่นเคยที่เคยบอกกันไว้หลาย ๆ คลิปเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาลองสูบเครื่องนี้กันก่อนแล้วกัน รีวิวเปิดกล่องกันไปเรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะ ตัวนี้ใส่คอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องก็เปิดไว้เรียบร้อยแล้วด้วย กดปุ่ม 5 ครั้งนะคะสำหรับเปิดปิดเครื่องนะคะ ตอนนี้เปิดเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วมีแบตอยู่ 2 ก้อนนะคะ อยู่ที่ 25 วัตต์กันนะคะ คอยก็ใส่ง่าย ๆนะคะ ปกติมันจะเป็นแท้งด้านล่างมาเฉยๆ ตอนนี้ใส่คอยไปแล้ว ตอนนี้ที่ใช้ก็คือเป็นคอย 0.6 โอห์มนะคะ ใส่เข้าไปข้างใน น้ำยาที่ใส่ก็คือใส่ตามลูกศรตรงนี้นะคะ มันจะมีลูกศรบอกอยู่นะคะ แล้วลูกค้าก็ดึงออกแล้วก็ใส่น้ำยาได้ตามปกติเลย วันนี้น้ำยาที่ใช้จะเป็นแบมยาคูนะคะ ตัวเซานิกนะคะ 30 ml นะคะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นยาคูนะคะ ในค่ายแบมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองสูบนะคะ รีวิวทั้งน้ำยาแล้วก็ทั้งตัวเครื่องทั้งควันกันไปเลยแล้วกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเติมน้ำยาแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เติมไปได้พอประมาณแล้วกันเนาะ ตอนนี้น้ำยาก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่มาเรียบร้อย นะคะ แล้วก็ตั้งรอให้น้ำยาซึมเข้าคอยก่อนแล้วกันนะคะ ไม่งั้นคอยมันจะไหม้เร็วนะคะ แล้วก็คอยมันจะเสียเร็วด้วยนะคะ ยังไงลูกค้าก็อย่ารีบใจร้อนไปแล้วกันนะคะสำหรับที่ว่าจะรอสูบนะคะ รออึดใจสักนิดนึงนะคะ บางทีก็ไม่ถึง5นาทีนะคะ3นาที2นาทีก็ได้สูบแล้ว รอเครื่องไปก่อนนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตอธิบายตัว น้ำยาไปด้วยแล้วกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบมยาคูนะคะ มีด้วยกันหลายกลิ่นนะคะ ในของแบมเขานะคะ ในแบรนด์ของแบมจูสเนี่ยเขาจะทำรสออกมาที่ระดับที่ปานกลาง ไม่ถึงกับชัดมากนะคะ ก็คือกลิ่นมันค่อนข้างปานกลาง ระดับความเย็นก็อยู่ที่ค่อนข้างปานกลาง ถ้าตัวเย็นของเขาก็คือจะเย็นไม่มากนะคะ ลูกค้าก็สามารถไปเลือกคัดสรรสูบกันได้เลยแล้วแต่ความชอบแล้วกันนะคะ มีหลายรสหลายกลิ่นให้เลือกได้ด้วยกันนะคะ ในแบรนด์แบมนะคะ โอเค ตอนนี้น้ำยาก็น่าจะได้ที่แล้วแหละ แล้วก็ใส่เครื่อง มีแม่เหล็กดูดเรียบร้อยนะคะ ปรับวัตต์นะคะ ในการปรับวัตต์จะปรับวัตต์ด้านข้างของตัวเครื่องนะคะ ปุ่มปรับวัตต์จะเป็นปุ่มเดียวกันนะคะ คล้ายๆกับปุ่มข้างโทรศัพท์อะเนาะ ยังไม่แยกปุ่มที่ชัดเจนนะคะ ด้านหน้าเป็นปุ่มกดสูบนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ อีกข้างหนึ่งจะเป็นรูลมนะคะ แล้วก็จะเป็นสายชาร์จที่ชาร์จของเขานะคะ อยู่ด้านข้างด้วย เดี๋ยวเรามาลองทดสอบควันกันดูแล้วกันนะคะ ตอนนี้สูบอยู่ที่ 25 วัตต์นะคะ เดี๋ยวเราลองปรับมาที่ 30 วัตต์ดูนะคะ ว่าควันมันจะเท่าๆกันหรือเปล่านะคะ แม็กซิมัมสูงสุดแล้วนะคะ มันจะขึ้นเป็น Max Power แบบนี้นะคะ ที่หน้าจอนะคะ ถือว่าโอเคนะคะ ควันกลิ่นอะไรก็ไม่ถึงกับชัดมากแล้วก็น้อยมากเกินไปนะคะ อยู่ในระดับปานกลางอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ลูกค้าคนไหนสำหรับมือใหม่นะคะ แนะนำตัวนี้เลยราคาไม่แรงนะคะ ชุดพร้อมสูบก็คือว่าได้ไปก็ราคาประมาณพันกว่าๆนะคะ รวมส่งแล้วนะคะ ก็คือลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะ ทาง Facebook เพจหลักของทางร้านด้วยแล้วกันนะคะ Vape69TH นะคะ หรือจะเป็นทาง Line แอดก็ได้นะคะ @Vape69 นะคะ มีแอดด้านหน้าด้วยแล้วกันนะคะ หรือลูกค้าที่อยากจะสั่งซื้อมาเองด้วยความรวดเร็วกว่านะคะ ก็คือที่ www.vape69th.com นะคะ ยังไงก็ ฝากตัวนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ตัวน้องที่มาได้สักช่วงหนึ่งแล้วแหละนานแล้วด้วยตัวนี้ แต่ก็ยังเล่นกันอยู่ยังฮอตยังฮิตอยู่นะคะสำหรับตัววัตต์น้อย 30 วัตต์ Vinci Air กันด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ทิ้งท้ายด้วยแค่นี้แล้วกันนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมสามารถ request หรือคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้านด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยค่ะ